เอาลงก่อน ไปเดินดูระเดินดูระเบิดด้วยนะเจนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดินดูระเบิดด้วยเผื่อมีคนวาง
How dare you enter my lair, scumbags? Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is.
ไม่มีพี่
ซอมบี้ลงซอมบี้ลง
This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running.
เฮ้ย
It's a kill box,
ไปอาร์มอยู่ไหน
not a gift box.
กระสุน
ไม่เห็นซอมบี้
เอ้ยไม่ใช่กระสุนดีกว่าแม็ก
เออไม่รู้เหมือนกันเออไม่เป็นไร
แม็กอาร์พี เอ้ยพี่การอันพี่การอันนี้มันไม่สายปู
ไหน ใช่ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ไหม
search รอเลยเดี๋ยวพี่มาไล่เปิดห้องแรกนะ
ไม่คน
ไอ้ป๊อปอะไร
ไม่วะ
ไม่ใช่ถูก
ซอมบี้ลงออกมาพี่
แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน
อาร์มจะอยู่ไหน
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหน้าเองผมบริโภคที่อยู่หลังเรือ
ไม่มันเข้าได้สองทาง
อ๋อนี่เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้
โอเคงั้นพี่อยู่นี่นะ
ห้องนี้ได้แล้วเจน
โอเคพี่
เข้าไปเอา เข้ามาเอาเข้ามาเอาห้องนี้ก่อน ไล่ไปจากซ้ายอ่ะ แป๊บหนึ่งเต็งเขาไม่ได้ยินเสียงเพลงมันโคตรดังเลย ได้แล้วได้แล้วห้องสอง
บิลลี่เหรอพี่
ไล่ไล่ไปทีละห้องเลยเด้อ
โอเคพี่
แล้วก็แก๊ส drop ตรงเนี้ยเจนถอดหรือเปล่า
เอา ไม่ไม่ไม่พี่
โอเคโอเค แป๊บหนึ่งเพลงมันดัง
เออ
โอ้ย
อืม กระสุนเรา
เอ่อ เอาเท่าที่จำเป็นนะพี่ ที่มันต้องใช้พวก
ใช่ใช่
พวกบางอย่างผมไม่เอานะพี่
ของข้างในมันจะดีกว่าของข้างนอกเจน
พวกเสื้อพวกหมวกคอมมานเดอร์นี่ผมไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I want to inform everyone that we are upgrading Killbox system with improved acoustics and blood drain.
ซอมบี้ซอมบี้
It's getting a bit boring.
ลั่น
Here, have a bit of entertainment.
โอ้ย
เป็นที่อะไร
เหลือเยอะพี่สิบเอ็ดนา ที
โอเค ช่วยพี่ครับหน่อย เอา เออเนี่ยช่วยครับหน่อย มันหมด ได้แล้วได้แล้วเข้าไปเอา
Tick, tock,
ซอมบี้ซอมบี้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนซอมบี้
tick, tock, tick, tock. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
ไหนวะ อ๋อ ผมยังขาดอะพี่
โผล่หัวมาไม่เห็นเลยใช่ไหม
อะไรนะ
เนี่ย ถ้าไม่โผล่หัวมาไม่เห็นเลย
อืม
ไปครับหน่อย ได้แล้วได้แล้ว
พี่อะ ผมไม่มีผมถือไม่ได้อะพี่
ถอยถอยออกไปเอาของไปวางไว้หน้าประตูแล้วก็วิ่งมาเอาใหม่ เอาของไปวางไว้หน้าประตูเลย
I want to remind everyone that the new Killbox memorabilia keychain can be found in our store.
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ลง
เคลียร์ได้ไหม
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
Order yours now. It's getting a bit boring.
เดี๋ยวพี่
Here,
ไหนวะ
have a bit of entertainment.
แป๊บนึงนะพี่ ไม่มีแพทเลยเหรอพี่
มันเนี่ยเหลือรอบสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ เจ็ดนาทีพี่เหลือ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ๆเฮ้ยพี่
เฮ้ยครบ
ครบเหรอได้เหรอพี่
ครบครบ
ได้ครบ ซี โฟ นี่คือ ครบ
timer timer ได้ timer เอาไป
ได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่ถือไปเดี๋ยวพี่ถือไปเก็บไป
เก็บไปเลยพี่
ทีนี้ตา
ครับ
ทีนี้ตาตาเราแล้ว
ไปครบแล้วใช่ไหมของอ่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไล่
เออเออไล่ไล่เก็บ
นี่
เก็บแล้วได้เก็บไป เวลาเหลือเฟือ
อีกนิด เอ่อ
นี่ไงของมีอยู่ พี่พอถือได้อยู่นะของ
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech one.
ซอมบี้ ซอมบี้
They say the more the merrier. So let's make it a party.
ไอ้บอส
ไป
พี่ไม่มีอะไรแล้วพี่
ไอ้ทอยมาไว้ยังออกมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ออกกันนะ
โอเคพี่
thirty seconds left.
ออกเลยออกเลย ออกมาออกมาเดี๋ยวเซตเลเซอร์ตัดออกมา
At this point, you can either get out or become part of the decor.
มาแล้ว มาแล้วเอ็มวัน
Our lasers tend to do that.
อ่ะ สะพายหน่อย
อืม ครับนะ
Ten seconds mark.
ลงเสร็จแล้ว เตงว่าไงนะ เตงว่าอะไรนะอ่าสะดอกไม่ผ่านเหรอเมื่อกี้ <laughs> สะดอกไปแล้ว
เอาไหมครับ
Five, four,
ได้ถุงมือยางไปแค่อันเดียวเอง
three, two,
สบาย
one.
นี่นี่มีของมาให้
ไป
กินนี่ชมพู
มาอีกแล้วเหรอวะ
อะไร
เก็บไปก่อนก็ได้เจนเก็บไปก่อนของเต็ม เก็บไปเก็บไป ไปสวิตช์ข้างนอกเลย
ครับเก็บเป็นวันแป๊บ
เคลียร์ทาง
เก็บเป็นวันให้หน่อยโอเคธนูมีใครเก็บได้ไหมอ่ะ
เก็บได้
ธนูหนึ่งร้อยธนูนะธนูนะลูกธนูไม่เอา
อ๋อ
ได้ได้ผม
เอาแต่ธนู
ไม่พอ
ถือถือถือไปก็ได้ครับ
ผมถือปืนไปไง
อ๋อเดี๋ยวผมถือธนูก็ได้ผมจะโอเค
มีซ้ายขวา
ขวาครับ
นี่ก็ได้นะตรงไปเลยก็ได้พี่เราไต่บันไดเอ้ยพี่ของมันจะตกดิพี่
เออแต่มันก็เออมันมีกระเป๋าปะล่ะไม่มีกระเป๋านี่ขึ้นได้
เราถือปืนนะพี่
ปืนพี่สะพายได้เอามาให้พี่ดิ
ปืนเรา ของเราถืออยู่อะ
พี่สะพายได้กระเป๋าหลังพี่ว่าง โอเคไป
โอ้
ดูระเบิดด้วย ข้างนอกไม่รู้มีคนดักเปล่า
เฮ้ยอะไรแวบ
อะไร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 เฮ้ยคนยิงยิงยิงไม่ต้องถามแล้ว เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นนะ มันมันหลบในห้องนี้ได้ไงวะ
มันลงมาไงพี่ ประตูข้างบนมันเปิดอะ
อ๋อเอ้ยยืนยืนตรงนั้นไม่ได้ยินเสียง Killbox เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ๆข้างบนเปิด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราลงมา
ได้กี่ fame point อะ
เอาไง เออดูไงวะ มันดูไงอ่ะ
ตอนตาย
ไม่เป็นไรพี่ตามได้
ตอนตายไงมันขึ้นบอก
ผมผมจำไม่ได้
เชี่ยเด็กใหม่เลย
หายละ
น่าจะไม่มีอะไรพี่
เอ อ
ปืนปืนมีลูกกระสุน เอ็ม เก้า อยู่
เออขึ้นไปเลยใครเดี๋ยวเจนกับพี่
เอามาบอก
ไปหลังสุด
เดี๋ยวผมเอง
อาร์มกับอาร์มกับนั้นขึ้นไปเลยกับกันขึ้นไป
ก็เมื่อกี้อะไรแวบๆคนอื่นเห็นปะหรือไม่เห็น
ไม่เห็น
มุมมุม
ไม่
ผมหันหลัง
พี่ไม่เห็น
เห็นพี่ผมไม่เห็น
มุมพี่ไม่เห็นพี่วิ่งขึ้นมาแล้วไอ้นี่มันบังของมัน บังพอดี
line of sight line of sight
เออแล้วไป
เมื่อกี้นึกว่าตาฝาดนึกว่าซอมบี้
เอาแล้วการยิงดอกแรกมันไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายผมนึกว่าซอมบี้
เออพี่ก็นึกว่าซอมบี้
เดี๋ยวแป๊บนะ มีซอมบี้เรื่อง
เล่นใหม่
พี่อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ยินห้อง Killbox เหรอพี่
ใช่เนี่ยไม่ได้ยินลองวิ่งไปดิได้ยินเลยเพลงกัน
เฮ้ยผีผมขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นไม่ได้ผีผีอยู่บน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้อง
เออระยะมันไม่ได้ไกลมาก ข้างบนเคลียร์ไหมครับ
ถ้ามันมา
แล้วครับเห็นแล้ว
มันลงมาเมื่อกี้ถ้ามันเปิดเข้าไปก็ตายอ่ะ
ไปเจน
<chuckles> โดน โดนกันกับ
ว่า
อาร์มยิงตาย
เอาไอ้
ใช่ใช่
มาครับขึ้นมาขึ้นมา
ไปดูนะ
แพ้ไหมข้างบนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ออกเลยออกเลยไม่ต้องอยู่ข้างในนาน
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมออกจากบังเกอร์ก่อนนะอ่าแม่ผมเลย
ออกออกเลยออกเลย
วิ่งเลยครับ ยาวๆ
มาครับขึ้นมาครับ
ทิศ ทิศไหนพี่
โอเคเดี๋ยวป้าตามไปอาบ แล้วก็จะอาบด้วย ทางไหนวะไปก่อน ทางทิศเหนือแล้วก็วิ่งขวา เฉียงทาง เอ็น อี ไป
ผมไม่มีเข็มครับ
ตามมา
ติดตาม
ดีตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลย เฮ้ย ใครอีกคนอะ อาร์มอยู่ไหน อาร์มทางนี้อาร์ม
เมื่อกี้มันยกมือเลยจะไปยิงมัน
ยิงก่อน <laughs> ไม่รู้แหละ
ยิงไปก่อน
เฮ้ย พาร์ทชิ้นส่วนสุดท้ายอยู่ตรงนี้
เห็นยิงแล้วแม่งกระเด็นเลยจะลูกซองเป่าศพแม่งกระเด็นติดผนังเลย
ถ้าพี่มินตายนี่คือจบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ชิ้นสุดท้ายอ่ะ <laughs>
น่าเสียดาย
พอมองหมู่บ้าน
ที่ทิศไหนนะ
ที่นี่ที่นี่เห็นชื่อผมไหม
เอ็น อี ครับเอ็น
วิ่งมาเลย เอ็น อี
อี
ไหนวะ ไหนอะชื่ออยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอไปแล้วไปแล้วทิศอี